อะไรกัดกินเรา
อะไรขูดรีดเรา
ใช่เพราะเราเกิดมาจนหรือไม่
ไม่ใช่
แต่เป็นเพราะนายทุนศักดินา
ระบบบิดเบี้ยว ปิดหูปิดตา
ครบรอบหนึ่งปี
การก่อตั้งเยาวชนปลดแอก ร่วมทำให้มันจบในรุ่นเราไปด้วยกัน
ร่วมทำให้มันจบในรุ่นเราไปด้วยกัน เยาวชนปลดแอก
เยาวชนปลดแอก